อ๋อทุกคน แม่นหยังนั่นทุกคน อ่ะกราบทักทายสบายดีสวัสดี FC นี่ก็นายพรานก็มาฮอดด่านแล้วทุกคน ก็สิเฮาไปหายามแหวก็ รอบแรง นี่ตะเงินก็อยู่ฮอด3 โมงเลย น่าจะเฮา3 โมงแล้วทุกคนเลย ค่ำเลย สิเฮาไปหายามแหวละ เฮ้อมันบ่ทันมืดเฮ้อมันออกมาทัน เพราะว่าบ่ได้เอาโคมไปนำทุกคน ไปรอไปลุ้นนำกันนะ มันคือมันมานก็มีมื้อนี้ก็เห็นห้อยหมูอ้อด่านสะลืออยู่ทุกคนได้มาฮอดด่านแล้วเสือ มันออกมาหากินเริ่มมากระบบกระบ่มียามมันออกมาหากินมากระเต้นะนายพรานคิดว่านะ เหยียบเหวเคยเด้ ไปลุ้นไปลุ้นทุกคน โบราณซ้ำปาก โบราณซ้ำเห็นห้อยฟาดลงมา โสมตัวนี้โดนแค่เหวลางนี้ยามเมื่อกี้นี่ แต่มันบ่ลงป้องเหวมันโตนลัดขี้หินลง โตนลัดตัวฟางขี้หินลงเลย ลางนี้ลางทื่อบังนุ้ย เดี๋ยวพยายามเล่ารอบ ยังเหว5 ลาง 6 ลางทันยาม ลางนี้ ลางถือฟาดแล้วมียักษ์นะ ซื้อเหวใหญ่ โบราณทุน มันบ่มาเคยเลย หลังที่ห้าก็มีลันซ้ำ โอ้ หอนไม้ปุ๊ ยังเหลือสามหลังก็รอ สามหลังสุดท้ายทุกคนวันนี้ พยายามสามหลังนะก็ข้ามีทื่อแล้วก็แล้ว เอา คนลักใส่เหี่ยวคน บอกไปเรื่องล้านล้านนะ ฝนก็ตกมาเหวก็ลัน แล้ว เดี๋ยวลงไปเบิ่งก่อน โอ้ย คนเอ้ย เหวอันนี้นะโมงมียักษ์ทุกคน นะเหนือเย็บนะ ฮะ เหลือเป็นอันนี้ โอ้ย โคตรเสียดายเลย เดี๋ยวซาดเหวอันนี้นะ เสือเหวใหญ่พ่อทุกคน เสือเหวใหญ่โมงบ่ยักษ์อีแหละ ฟานเย็บทุกคนเอ้ย เสียดายเด้ เหลือพลาดซ้ำซ้อนก็ได้นี้นะ พลาดซ้ำซ้อนแล้ว อันนะโมงบ่ยากทุกคนนะ เป็นบ้าเลยจังบ่ยากเสื้อเหวบักพลึกนะเสื้อเหวนะ มีแต่เสื้อเหวเส้นใหญ่ทุกคนนะ มันบ่มีเสื้อน้อยในพานไปซื้อนะมีแต่เส้นแบบนี้มันบ่ยกำ ขาดใดเลย โฟห้อยฟานเย็บตะลุดคุมทันเลย ลูกมันเย็บโมงแต่เลิศบ่มันจังบ่ยากอันนี้ อยากเย็บโมงแต่เลิศทุกคน อ่ะห้างแหวก็ฝนตกแล้วทุกคน ขาดโซเลยฝนนี้ก็ดีมาหาเรื่องห้านั้นไทยนี้นะ ว่างแล้วทุกคน โอ้ย จังแม้มันขี้แสนงทุกคนเอ้ย ในพานให้แล้วขี้แสนงได้ สองโตไม่ได้จากโตทุกคนกระด้างกระดึง กระด้างกระดึงและในพานเชื่อ สองโตมีได้จากโตนี่ อ่ะยังเหลือสองหลังทุกคน สองหลังสุดท้าย เคิงในพานอยู่รถเนี่ยน่าจะเป๊ะหมดแล้วเดี๋ยวนี้ฝนตกทุกคน อย่าหายดิบ่ได้มีแนวโปกเลย ฟ้าวยามฟ้ามือ หลังนึงอยู่หันโบราณซ้ำทุกคนนะ โบราณซ้ำ เมื่อกี้นี่ยิงกระเหาะทุกคนเลยบ่ได้ซ้ำมันไกล ระดับ 4-50 เมตร ยิงฟางมัด ว่าพ่ายฝนตก ยังหลังสุดท้ายไปลุ้นกันหลังสุดท้ายทุกคนเลย เดี๋ยวนี้เลิกอะ วางเอาเท่าหลังสุดท้ายนี่แหละ คำเลย แต่เงินพูดแล้วแต่เงินจะพลาดไปไหมเลยทุกคน เมยเด้ บ่ได้เอาน้ำมาเลย ยังอีหลางหนึ่งนะอยู่โซนปุ๊ เดี๋ยวเราไปเบิ่ง อย่าหายกระเหาะเมื่อกี้นี้ทุกคนมันไก่มันจอบพาไม่ได้มันเป็นนะ เป็นอะไรโล หลังนี้อยู่ด้วยนี่ หลังสุดท้าย ขันเหวลัน เลือด ทุกคน อ๋อทุกคน เหม็นยังนั่นทุกคน อ๋อตัว ในผ่านน่านมายามทุกคนเอ้ย หากระต่ายทุกคน เฮงเลยทุกคนเอ้ย ทุกคนเลย คิดว่าสิมีได้เลยนะทุกคน โยหลังนั้นก็พลาดทุกคนหลังนี้พลาดมีได้หลังนี้นะ เนาะ มานแล้วทุกคนเอ้ย มานฟ้านมานเก้งเลย การฟ้าวค้ำเดี๋ยวหาตัดไม้ก่อน ตัดไม้ค้อนก่อน ทุกคนเลย บทท่านได้ตายหึงเขาเลยเหรอวะเฮ้ย น่าจะเมื่อนี้ทุกคนมันตายนะประมาณเสาร์นี้นะเบิ่งนี้เหนือเรือยังเต้งตึงอยู่เลย มัดตีนแล้วเด้เดี๋ยวสิ หาตัดไม้ค้อนก็ ขำเลยทุกคนเอ้ยเห็นเลยดิมาพม่าผู้เดียวทุกคน อ้อไปนี่ก็ไกลเติบ ดงเลนี่อ้อไปนี่ก็ไกลเติบเลยนี่ได้ จากสิกลับมือบ้านหรือว่าสิเฮ็ดโคอยู่ผีหนนะยังคืดมีอ้อเลย เดี๋ยวในเลิกก็กลับอ้อฮอดดานจังพิจารณาไม่ทุกคนเลยบางเทื่ออาจจะได้เฮ็ดโคอยู่ผีชอบเมื่อฮอดบ้านเดี๋ยวมันสิหนาวเพราะวันนี้มันก็อืดแล้ว มันตายตั้งแต่คืนนี้เบิ่งนี้นะ โอ้ย การเกี่ยวข้าวว่านนี่ มันหากระตายคืนนี้อันนี้เบิ่งนี่นะทุกคนเลย เสียดายดิ หากระห้างนี่ได้ลางนี้ ห้างประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่แหละ ถือ ส่วนไม่เป็นไม่ผ่านเอา เก็บเอาอีก หลังห้างหลังไม้ยังเหลือเหี่ยวเจ็ดหลังคาล้อบัดนี้ทุกคนนะ โยมแม่นะสิคำมันถือหลังเมื่อกี้นี่เชื่อ ได้สองตัวเลยทุกคน หลังเมื่อกี้เนี่ยมันเย็บเสือเหวอันเสือเหวนะก็ไม่มีแม่นเหวในผ่าน เหวเขาพอเท่าเขาเฮ็ดอัน โมงน้อยนะทุกคนเลย โมงมันน้อยบัดนี้เลย กับไม้แป้นพันใหญ่ มันพอดีกันไม้แป้นมอแมบแล้วเป็น คอยได้ทุกคน มันคอยแล้วพอดีมันมาเย็บ ปะคุมแล้วมันตะเลิดเซอะลง มันก็เลยมียาก อีหลังนั้น เสียดายแต่ก็ยังดีที่ได้หลังนี้ อ่ะวันนี้ก็หาตัดไม้ก็ค้ำเลย ขึ้นมาฮอดด่านแล้วทุกคนเลย ป้า จนไม่จะรอดหิวน้ำ โอ้ย พังบุตองเป้ทุกคนเคิงหรือเป้มด โทรมาบ้านก็โทรหาเพื่อก็มีได้ทุกคน เช็ดโลดบาด เยอะเอาเมื่อผัดยันเนื้อเนาทุกคนเลยสงสัยสิได้จี้ยุพีแล้ว จี้ผู้ยุพีนะกลุ่มเฮ็ดผู้เดียวนี่แหละทุกคนโทรหาเพื่อก็มีติด มันบ่มีสัญญาณโทรอยู่นี่แบบลักษณะสัญญาณเต็มแต่ว่ามันโทรบ่ได้ทุกคน หาขึ้นมาเศร้าเมยก็ หึนอืดเติบได้ทุกคนนะมันตายตั้งแต่คืนนี้นะ เสียดายทุกคนเอ้ยมาสาโพด แม่นมายามแต่เช้านี่เป็นไปเลยเห็ดดินพุ่นนะ ยังหลายอย่างทุกคน หลายเวหลายการนะชอบสิเอามาแต่เฮิรนได้ นี่ก็ยังมีแนวลืมนะ มานี่ก็ มาแล้วก็ลืมพ้าในพานลืมพ้ามารอบนี้ทุกคน แต่ว่ามาเอาพ้าไม่เท่าอยู่ด้านหน้าหันได้ มารอบนี้ในพานเอาพ้าไม่เท่ามาได้ทุกคน พ้าในพานลืมอยู่บ้าน มันมีโลดแนวลืมนะ คำแม่นว่ามากายหน้าแห้งแล้วบ่มีพ้าเลย <laughs> บ่มีพ้าตัดไม้เฮ็ดค้อนมันดีนะที่ยังแวะหน้านะมื้อนี้แวะเฮาหน้าหันเฮาส่งเป่าเข้า จักน้อยก็ลงไปจี้อยู่พุ่นแหละทุกคนลงไปซื้อรถแล้วก็ไปหาน้ำหาใน จี้บ่มันมีน้ำพุ่นแหละ ป่ะทุกคนวันนี้เฮาก็ เดินทางต่อทุกคน ไปเฮ้ยมันฮอดรถสิ เอาไปไว้อยู่รถ บ่แล้วจึงพิจารณาใหม่ว่าสิเฮ็ดแนวเลอนะ ตอนนี้ในพานคิดบ่เฮาบ่อ้อเลยคำเลย เฮ็ดแนวเขามั่งเลยทุกคนเลย โอ้ เมื่อยเด้ โอ้ คำแล้วทุกคน ฮอดรถแล้วบาดนี้ โอ้ค่อยเห็นรถเลย โอ้ โอ้ย เยอะน้ำเด้ น้ำอยู่รถนี่มีอยู่ อ่ะบัดนี้ฮอดรถสักทีทุกคน ขอกินน้ำก่อน โอ้ ไปมานี่เฮากัน เดินทางมานี่ ไปเลิกกันไปแล้วบาดนี้ หามเลย ไปทุกคน นายพรานว่าสิโจไว้สำนี้ก่อนนะคลิปนี้ก็ เอาไว้พบพอเดี๋ยวไม่อีพี่หน้าทุกคน นายพรานไปหาบอลอันจี้บอลไปเลยก่อนนะยังมีท่านได้คืดอ้อเลย จากเสียเมื่อบ้านจากเสียจี้ยังเป็นสองจิตสองเจออยู่ตอนนี้ เดี๋ยวในเลิกกะรอติดตามกันต่อไปทุกคนขอขอบคุณขอบเจอทุกการติดตามครับชม ไปแล้วทุกคนบ๊ายบายทุกคน